สวัสดีครับผม นี่พามาใส่เบ็ดปลาไหลครับผม ครับ หลังแรก จมครับ หลังแรก อยู่บ่พี่น้อง มาแล้วครับ แต้มแรกพี่น้อง ใหญ่ครับ แต้มแรกแหกหมานเลยครับผม ไปครับ เหยื่อไอ้ มื้อนี้ใส่อันนี้ครับ เหยื่อไอ้ไข่หลังหมูครับผม บ่ได้ใส่เหยื่อไก่ ลองเบิ่งไข่หลังหมูครับ ปลดบ่ได้พี่น้อง หมานนะครับ หลังแรก แต้มแรกเลยครับ ไปครับผม หลังที่สองครับผม ที่สองบ่มีหยังครับผม ไปครับ หลังที่สามครับผม มีครับ ไปครับผม แต่บ่มีครับผม ป่าผือหม่องเก่าเฮานี่แหละครับผม ป่าผักตบ สู้เนื้อไก่บ่ได้บ่พี่น้อง คือแต่หลังแรกครับ หลังแรกหมานครับ คือเก่าอยู่ครับผม สายตึงพี่น้อง โอ้ หลุดครับ ขอใส่เหยื่อก่อนครับผม มีปลาพี่น้อง เหยื่อหล่อนครับ ขอใส่เหยื่อก่อนครับผม ใช่เลยพี่น้อง ไกลเนาะ แต้มสองพี่น้อง ปาด เก็บกันครับผม เก็บบ่ค่อย บ่ค่อยได้ถ่ายเด้อพี่น้อง ย้านโทรศัพท์ตกน้ำครับผม มีโตมีแต้มแรงสิถ่ายให้เบิ่งครับ มีอาการพี่น้อง รู้ว่าสิอยู่บ่ เกี่ยวไหมพี่บ่ นี่ครับผม บ่ได้ บ่ใหญ่ปานใดครับ เก็บก่อนครับ ข้างกันเลยครับผม มีอาการครับ อยู่บ่ น้ำ น้ำปักมือพี่น้อง อยู่บ่พี่น้อง หลุดบ่ ไกลแท้ ปลาไหลน้อย นี่ครับผม โอ้ เก็บมันครับ ปลาค่อพี่น้อง ค่อน้อย ไปครับ ยามบ่เบิดดอกครับ มันหก เห็นไหมครับ ปลาผือ หม่องที่เคยมาใส่หนูนะครับ แต่ว่าฝนตกบาดนี้ ปลาผือมันหกแฮงครับผม ปลาผือปลากก มื้ออื่นยังว่ากันครับผม ย่านงูนำครับ ไปครับ เดี๋ยวจักโตผู้นี้ เดี๋ยวสรุปผลงานอยู่บ้านให้เบิ่งครับผม ปลาไหล <coughs> ว่ามันได้หลายกว่านี้ครับ ว่ามันได้ห้าโตครับผม สงสัยมันตัวน้อยหลาย มันหลุดอันนี้ออกครับ มันลอดตาข่ายออกได้ครับผม ตัวใหญ่อยู่ครับ สองตัว นะครับ ปลาค่อตัวหนึ่ง เจอกันมื้อเช้าครับผม ว่าสิได้มีโตมีแต้มอีกบ่ นะครับ สวัสดีครับผม คนบ้านนอกครับ พ้อกันตอนเช้า พยายามเบ็ดปลาไหลครับผม ได้มาตัวหนึ่งนั่นแหละ ตัวบ่ใหญ่ดอก ผมบ่ได้ถ่ายครับผม แต่ว่าอยู่นี่มีอาการครับผม ดูว่าสิอยู่บ่พี่น้อง โอ้ นี่พี่น้อง ใหญ่เลยครับ ขอเก็บกันครับผม นี่พี่น้อง มันหกครับ เลยบ่ได้ มื้อคืนก็เลยบ่ได้ยามเบิดครับผม มันใส่ไปพู้นเลย เบิ่งเอาโลด ปลาผือปลากก ไปครับ ได้มีโตมีแต้มจั่งสิถ่ายให้เบิ่งเด้อครับผม อุ้ย ปลาพี่น้อง ยามมาก็ตั้งหลายหลังแล้วครับ โอ้ ใหญ่เลยครับผม อ้อ ว่าจังไหนพี่น้อง ก็เห็นแต้มแรก แต้มสามแล้วครับ แต่ว่า เก็บกันครับผม สุดยอดครับตัวนี้ รู้ว่ามันเป็นนำเหยื่อบ่หรือหยังครับผม มื้อนี้ผมใส่เหยื่อไอ้ เหยื่อไข่หลังหมูครับผม ไปครับ โอ้ย ผมใส่ขึ้นไปพุ้นพี่น้อง เบ็ดตั้งหลายหนึ่ง ได้ปลาไหลสามตัวครับผม กลับลงมา ยามวังนี่ครับ วังผักตบเฮานี่ครับ บ่หมานครับผมมื้อนี้ รู้ว่ามันเป็นนำเหยื่อหรือหยัง เหยื่อผมใส่ไอ้ไข่หลังหมูครับผม มันหลุด ผมว่ามันบ่กินบ่หรือจั่งใดครับผม ไปครับ บ่ได้ถ่ายหรอกครับ บ่มีโตมีหยังก็ได้ นี่ครับ วังนี่ปลาหลายครับ มันหังบ่มีปัญญาเอา ผักตบ มีแต้มเดียวครับผม เป็นนำเหยื่อผมว่าครับ แต่เก่าเหยื่อผมใส่ เหยื่อไก่ ผมมาใส่ ไข่หลังหมู มันอยากเหม็นครับผม เน่าคือ นะครับ ใกล้สิเบิดแล้วครับ เหลือสองสามหลังนี่แหละ นี่ก็บ่มีดอก คือซื่ออยู่ครับ นั่นนะ ไป ปากผักใส่ ออมพอดีครับผม มีอาการครับผม บ่รู้ว่าสิอยู่บ่ โอ้ บ่อยู่พี่น้อง หลุด ลุ้นนำกันครับ หลังสุดท้าย ตกปุกเลยเด้ครับหม่องนี้ มีอาการพี่น้อง ลึกครับผม ไปตั้งกล้องก่อนครับ ลึกใส่พี่น้อง ลึกครับ บ่มีพี่น้อง เปียกซื่อๆ หลุด หลังสุดท้าย บ่หมานครับ <coughs> เอาสเปียกน้ำเลย นะครับ สรุปผลงานอยู่บ้านครับผม ได้ปลาไหลสี่ตัว ตอนเช้า เมื่อคืนได้สามครับผม บ่คุ้มครับ บ่หมาน ถือว่าบ่หมาน เบ็ดหลาย เบ็ดลอยครับ แต่ว่าเหยื่อผมใส่เหยื่อไข่หลังหมู ก็เลยบ่อันนั้น มันตอนเช้ามามันอยากออกกลิ่นเหม็นครับผม ไปครับผม กลับบ้านครับ มาแล้วครับผม ได้บ่หลายครับผม บ่สมกับเบ็ด เช้าได้สามครับผม นี่ ใหญ่ๆ เลยครับ บ่ทันตุ๋ยเลยครับ เข็งตัวหนึ่ง 7 แต้มครับผม เบ็ดเป็นร้อยครับ เบ็ด <laughs> ใส่งามอยู่ครับผม สี่ตัวครับ ใหญ่สี่ นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ติดตามเป็นกำลังใจครับผม คนบ้านนอกครับ